สวัสดีครับนะครับสวัสดีเป็นแฟนนะที่น่ารักทุกคนนะครับหลังจากที่ไม่ค่อยได้เจอเจอกันนะครับ นะครับผมก็เหนื่อยจากภารกิจหน้าที่การงานนะครับก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ มาไลฟ์สดนะครับหรือว่ามาทำคลิปวิดีโอเลยนะครับวันนี้นะครับก็อยากจะนะ มาให้ความรู้นะครับ หลังจากที่หนุ่มไอทีนะครับได้ไปทำภารกิจนะแถวๆสน.ก็ได้รับใบสั่งนะครับสดๆร้อนๆเลยนะครับจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายหนึ่งนะครับที่มาปฏิบัติหน้าที่นะครับวันอาทิตย์นะฮะคือวันนี้นะครับ นะตรงกับวันอาทิตย์ที่สิบสี่หรือสิบห้าเดี๋ยวผมดูปฏิทินก่อน วันนี้วันที่เท่าไหร่ โอเคนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่สิบหกนะ ก็ นะครับไปโดนใบสั่งนะ สำหรับนะครับเพื่อนๆนะครับที่ ไปโดนใบสั่งนะครับมากี่ใบก็แล้วแต่นะครับนะอย่าเพิ่งตกใจนะอย่าเพิ่ง ชำระค่าปรับนะครับให้ตรวจสอบ ใบสั่งให้ดีก่อนนะครับว่า เราโดนข้อหาอะไรนะครับ นะฮะอย่างเช่นเราโดนข้อหาไม่ใส่หมวกกันน็อกนะฮะหรือว่าไม่มีใบอนุญาตขับขี่นะ นี่ก็เป็นความผิดอยู่แล้วนะครับกับพระราชบัญญัตินะจราจรทางบกนะครับซึ่งใครไม่มีใบขับขี่นะหรือว่าไม่มีใบอนุญาตนะครับภาษาบ้านๆ ก็ไม่สามารถขับรถนะได้อยู่แล้วนะครับ แต่ผมนะครับ วันนี้นะ ก็ได้ไปทำภารกิจนะฮะที่โซนนู้นนะครับนะ ตำรวจแจ้งข้อหานะเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ มานะเดี๋ยวผมให้ดูนะนี่คือใบสั่งนะของสน.คันนายาวนะครับนะที่ผมได้ไปผมก็ไม่ได้มีนะ โต้ตอบนะท่านแม้แต่นิดเดียวนะครับมีแต่รับฟังอย่างเดียวนะฮะแต่ บางครั้งนะผมอยากจะขัดอยากจะโต้แย้งนะครับอยากจะ คัดค้านอะไรแบบนี้มันก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอยากจะเตือนนะครับนะเพื่อนๆนะครับที่ติดตามผมนะครับ อย่าทำผิดกฎจราจรนะครับนะจงให้ความร่วมมือเพราะว่าการปฏิบัติ ตามกฎจราจรนะฮะก็จะทำให้ทุกคนปลอดภัยนะครับนะก็จะทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนได้ง่ายๆนะครับนะ มาดูนะครับ ใบสั่งนะจากเจ้าหน้าที่นะผมก็รับไว้นะครับซึ่งท่านก็ไม่ได้ให้คำแนะนำอะไรจากผมเลยว่าต้องไป ชำระอะไรยังไงนะครับเพียงแต่ว่า ผมเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อยู่ที่ใต้สะพานลอยนะแล้วก็มาติดกับตลาดด้วยนะครับผมไปซื้อข้าวซื้อปลานะเพื่อที่จะมารับทานอาหารเย็นนะครับ ก็เจอตำรวจนะสองสามนายนะครับอยู่ใต้สะพานลอยนะซึ่งเป็นที่ผู้คนสัญจรเลี้ยวรถไปมานะ อยู่เป็นประจำนะครับเส้นนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจนะไม่ใช่ด่านนะครับตรงนี้ไม่ใช่ด่านนะไม่ใช่ด่าน
ว่าเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
สามท่านนะครับไปยืนอยู่ที่ ใต้สะพานลอยนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นด่านอะไรผมก็ไม่กล้าถามท่านนะครับเดี๋ยวผมโดนข้อหาอีกนะครับก็ไม่กล้าที่จะ ไปเหี้ยมเกิดรือนะครับกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับนะถ้าท่านทำถูกนะครับท่านก็จงปฏิบัติหน้าที่ต่อไปนะครับแต่ถ้า ไม่ถูกนะฮะประชาชนอย่างผมนะครับก็ อยากจะนำมาเล่านะครับแล้วก็นำมาเป็นความรู้ให้กับ ประชาชนด้วยกันนะที่จะไม่ได้ทำผิดกฎจราจรต่อไปนะครับ นะสิ่งไหนที่ผมทำผิดนะผมก็ยอมรับผิดนะครับวันนี้ผมโดนข้อหา อะไรเอ่ยนะครับ นะเห็น ดู ตรงนี้นะครับด้านบนสุดนะครับก็จะเขียนว่าใบสั่งพนักงานจราจรนะครับ ชำระ ค่าปรับ ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขานะฮะจำไว้นะทุกคนนะครับสำหรับใครที่ทำผิดกฎจราจรนะฮะอยู่เป็นประจำนะครับก็อย่าลืมนะครับนะไม่จำเป็นต้องปรับที่ด่านนะหรือปรับที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจณตอนนั้นเลยนะครับให้เรา ไปเสียปรับทางไปรษณีย์ก็ได้นะครับหรือว่าทาง ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศก็ได้นะครับ นะตามวันและเวลาที่กำหนดนะครับ ตำรวจนะครับท่านนี้นะครับก็ได้ระบุชื่อนามสกุลนะครับแล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนผมอย่างดีนะครับ นะผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะอีกทีหนึ่งรีเพย์นะครับ ผมนะครับได้ไปทำภารกิจที่ แถวสน ครับนะก็ ขับรถเข้าไปปุ๊บเจอตำรวจนะไม่ใช่ด่านนะถ้าด่านต้องมีป้ายหรือว่ากรวยตั้งนะก่อน เข้าด่านหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับแต่นี่ไม่ใช่ด่านนะท่านไปยืน ซุ่มอยู่ตรงใต้สะพานนะครับสามท่านครับ ท่านก็ได้ระบุนะครับ ท่านก็ได้เรียกผมนะครับมานะครับ โดยที่ไม่ต้องพูดอะไรนะครับไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะนะครับก็ท่านก็ ถามผมว่ามี ใบขับขี่ไหมนะครับผมก็ได้แสดงตัวไปนะครับว่ามีครับแต่เป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์นะนะครับ จากนั้นนะครับ ผมก็ได้ยื่นโทรศัพท์ให้กับเจ้าหน้าที่ท่านนี้นะครับ ซึ่งท่านก็ไม่ได้มี body camera นะ ติดตัวด้วยนะครับในขณะปฏิบัติหน้าที่นะครับผมก็ถือว่าผมก็วัดใจท่านกันครับก็เชื่อใจท่านนะครับ ก็ให้ โทรศัพท์ท่านไป ท่านก็ไปจดข้อมูลนะครับ เลขใบขับขี่ผมนะหมายเลขอะไร นะครับ แล้วก็เลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ จักรยานยนต์ยี่ห้ออะไรสีอะไรนะครับ ทะเบียนอะไรนะครับ ข้อหาอะไรท่านก็ระบุว่าเป็นข้อหาไม่ นำใบอนุญาตพกติดตัวพะนะ <laughs> แม่ท่านก็นะครับ นะ ท่านระบุแบบนี้ได้ยังไงครับ นะท่านดูนะครับท่านขอดูใบขับขี่ผมผมก็ให้ดูนะท่านยังจะมาระบุ นะครับว่า ผมไม่พกใบอนุญาตขับขี่ แม่แม่แม่นะครับ ทำไปได้นะครับท่านนะ แล้วก็อันที่สองนะครับ ไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับเพราะว่ามันก็อยู่ใกล้ที่พักผมเนาะผมก็คิดว่าจะไปตลาดนะแล้วก็ไปซื้อของแป๊บเดียวแล้วก็กลับนะฮะ ท่านก็เขียน ข้อหาเพิ่มอีกว่าไม่สวมหมวกไม่ ที่ไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะตรงนี้ก็ยอมรับผิดนะในข้อหาไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับแต่ข้อหาที่ไม่พกใบขับขี่ นะ คืออะไรนะครับและท่านจะได้เลข บัตรประจำตัวผมได้ยังไงนะครับ ซึ่ง ใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์นะฮะผมเปิดแอปนะของ เขาเรียกว่าอะไรของกรมขนส่งทางบกนะที่มันลิงก์กันอยู่แล้วนะครับก็เปิดให้ท่านดูนะในแอป ก็ให้ดูนะมันก็เปรียบเสมือนตัวจริงนั่นแหละนะฮะเพียงแต่ว่ามันเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนาะเออนะท่านบอกว่าผมไม่ได้พกใบอนุญาตขับขี่ติดตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะตรงนี้ ผมก็อยากจะถามผู้รู้นะครับกฎหมายว่าใบสั่งนี้ ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ แล้วก็ วันนี้นะก็ระบุวันอาทิตย์ที่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับนะก็มาให้ความรู้กับเพื่อนๆนะที่ติดตามผมนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจนะเมื่อท่านได้รับใบสั่งนี้นะครับให้ยิ้มนะครับยิ้มแบบไหนนะยิ้มแบบผมเนี่ยนะครับ นะครับยิ้มแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้อง ไปโต้แย้งอะไรกับตำรวจนะครับให้ท่านทำงานของท่านไปนะครับ ในตอนนั้นนะที่ผมขับไปเจอท่านนะ เจ้าหน้าที่ตำรวจนะผมก็ไม่ได้ไปโต้เถียงหรือว่าไม่ไม่ได้ไปขัด แย้งอะไรกับท่านนะ ผมก็น้อมรับในสิ่งที่กระทำผิดนะคือไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆครับพี่ๆน้องๆทุกคนเมื่อเจอด่านนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายนะจงให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพยายามสวมหมวกกันน็อกนิรภัยกันด้วยนะครับ นะ อย่าลืมนะครับใบสั่งจราจรทางบกนะฮะให้ความรู้เพิ่มทางกฎหมายนะ ก็มีผู้ที่ไปร้องเรียนนะครับยังศาลปกครองนะครับ ว่าการ เขียนใบสั่งแบบนี้นะครับมันไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับซึ่งประชาชนไม่สามารถที่จะ คัดค้านอะไรได้ไม่สามารถที่จะโต้แย้งอะไรได้นะครับแล้วก็ตำรวจก็ไม่มีดุลพินิจที่เหมาะสมอะไรประมาณนั้นนะที่ไปโต้แย้งกันที่ศาลปกครองนะท่านก็ได้สั่งเพิกถอนใบอนุญาตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่กระทำผิดกฎจราจรที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นโมฆะหรือเปล่านะครับก็ผมไม่แน่ใจนะก็น่าจะ ยกเลิกไปนะครับตรงนี้ก็ไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ แต่ถ้านะท่าน นะครับ อยากจะให้ผมครับไปชำระค่าปรับนะครับตรงนี้นะท่านต้องทำให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะครับ นะไม่ใช่ว่าท่านไปดักซุ่มอยู่ลงใต้สะพานแล้วก็เรียกผมนะครับนะเรียกผมมาแล้วก็อะไรก็เขียนใบสั่ง นะเขียนใบสั่งให้ทันทีโดยที่ท่านไม่ได้คำแนะนำไม่ได้อะไรเลยนะครับมันเหมือนกับแบบ อืม ประชาชน เป็นตัวอะไรอะไรแบบนี้นะครับโอ้โหผมไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะฮะ แล้วต่อไปนะครับ ก็จะเป็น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 สิ่งที่ผมต้อง รอบคอบนะครับในการ ไปในการมานะครับในการเดินทางต่างๆนะที่ผมนะไปนะครับแล้วก็ไปทำหน้าที่นะต่างจังหวัดอย่างเงี้ยผมก็ไปนครนายกนะสุพรรณบุรีนะสุรวมถึงสมุทรปราการก็ไปนะครับแต่ถ้าเจอด่านนะครับผมก็นะขออนุญาตนะครับท่านนะพวกผู้ควบคุมด่านนะครับลงไป นำเสนอนะครับนะสิ่งดีๆหรือว่าสิ่งที่น่าสนใจให้กับพี่น้องประชาชนนั้นได้เป็นความรู้ด้วยแล้วกันครับนะคลิปนี้นะครับก็ นะ ผมบอกท่านตรงๆนะผมแอบน้อยใจจริงๆนะครับที่ท่านเขียน ข้อหาเพิ่มให้ผมว่าผม ไม่พกใบอนุญาตขับขี่ แหม นะครับผมน้อยใจนะครับซึ่งท่านขอให้ผมซึ่งท่านขอผมดูผมก็ให้นะครับนะ แหมแต่ท่านเพิ่มข้อหาโดยที่มันมันมัน มันไม่ใช่ผมก็ต้องขอพูดบ้างนะครับซึ่งการที่ประชาชนนะครับพกใบขับขี่อิเล็กทรอนิกส์นะแล้วก็แสดงตนในด่านมันก็ย่อมได้นะครับเพราะว่ามันก็ นะ ถูกต้องตามกฎหมายพูดง่ายๆนะครับนะใบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ โหท่านไปดูกฎหมายให้มันดีๆหน่อยนะครับนะก่อนที่จะนะมา ปรับพี่น้องประชาชนโอ้โหผมแทบสะอึกนะครับผมก็ไม่อยากจะพูดหรอกนะครับพี่ผม นะว่ามันไม่ถูกต้องอะไรผมก็ไม่ไม่อยากจะไปแสดงปฏิกิริยาที่เหมือนกับแบบว่าเราเป็นคนรู้ตอนนั้นนะครับที่ผม ไปเจอท่านเนี่ยนะผมก็แต่งตัวอินดี้นะครับสไตล์แบบนะมอซอนะครับ เหมือนคนที่จะ อะไรล่ะนะ ไม่มีความรู้อะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังนะครับผม ก็อยากจะให้ทุกคนนะมีความรู้ไปพร้อมๆกับผมด้วยผมก็อยากจะขออนุญาตผู้ควบคุมด่านทุกคนนะครับที่ท่านได้เจอผมนะครับผมก็อยากจะนำเรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับแบบนี้นะครับเช่นท่านเจอผมไม่สวมใส่หมวกกันน็อกนะท่านก็เขียนใบสั่งเลยนะครับนะแต่แต่ถ้าอยากจะให้ดีนิดนึงนะครับท่านนะให้แนะนำด้วยนะครับแนะนำด้วยว่า โดน โดนใบสั่งข้ออะไรข้อหาอะไรนะครับอ่า แล้ว เตือนด้วยอะไรแบบนี้อยากจะให้ท่านเตือนนะครับถามว่าการที่ท่านจะไม่เสียค่าปรับนะเป็นการเตือนได้ไหมเพราะมันเป็นแค่ จราจรทางบกอะแบบว่า เล็กๆกับข้อหาเล็กๆคือไม่สวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะมันก็อยู่ที่ดุลพินิจของท่านด้วยนะครับซึ่งปกติ ผมก็จะใส่เป็นประจำนั่นแหละนะครับเซฟชีวิตของตัวเองนะครับดีที่สุดนะครับก็สวมหมวกกันน็อกนิรภัยนะครับก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ นะ ใบสั่งนะครับตรงนี้นะครับผมได้พูดแล้วนะศาลปกครองท่านได้ยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็อยากจะให้นะครับ นำเรื่องราวของผมนะครับที่ท่านออกใบสั่งนี้นะครับนำเข้าสู่กระบวนศาลให้ผมหน่อยนะครับนะ เพราะว่าผม รู้สึกว่ามันมันผิดปกตินะ เนี่ย ผมดูที่ที่ที่บ่าท่านเนี่ยเป็นแค่ สิบตรีสิบโทนี่แหละนะครับสิบตรีสิบโทนะฮะแต่ท่านลงเป็นอะไรล่ะ ร้อยตำรวจโทเลย นะครับ ร้อยตำรวจโทเลยนะโอ้โหลายมือนะสิบตรีสิบโทนะก็อ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะทุกคนนะครับ อ่านไม่ค่อยออกนะแต่ท่านลงก็เป็นร้อยตำรวจโทนะฮะโอ้โหนะครับ จำนวนที่ปรับนะครับห้าร้อยบาทนะฮะตรงนี้โอ้โหนะฮะกว่าผมจะหาเงินได้นะครับนะ เหนื่อยนะ <laughs> เหนื่อยจริงๆนะครับนะฮะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับถือว่าเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็นำมาฝากกับ แฟนๆนะฮะ แล้วก็เตือนภัยกันนะครับอย่าทำผิดกฎจราจรเป็นดีที่สุดนะฮะ ในคลิปนี้นะครับผมคงต้อง ฝากไว้เท่านี้นะครับก็คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ